ผลการแข่งขันแบดมินตันโธมัสคัพ รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม C แมตช์แรกทีมชาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ทีมไทยแพ้อินเดีย หนึ่งต่อสี่ คู่ คู่ที่ หนึ่ง ชายเดี่ยวมือ หนึ่ง วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ แปด ของโลก ชนะ เอส เอส พานอยมือ เก้า ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ คู่ที่ สอง ชายคู่มือ หนึ่ง พีพิรชัยสุขพันธ์ กับโอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล คู่มือ ห้าสิบสอง ของโลก แพ้ซาวิสาระแลงกี้เลดี้กับชีรัตเชตตี้คู่มือ สาม ของโลก หนึ่งต่อสอง เกม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า และ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด คู่ที่ สาม ชายเดี่ยวมือ สอง อิคคิวพณิชพลธีรรัตน์สกุล มือ หนึ่งร้อยห้า ของโลก แพ้ลักยาเซนมือ สิบสาม ของโลก หนึ่งต่อสอง เกม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า และ สิบหก ยี่สิบเอ็ด คู่ที่ สี่ ชายคู่มือ สอง ปุ้นธนดลพานพาณิชย์ กับอเล็กวัชรวิทย์โสธน คู่มือ เก้าสิบหก ของโลก แพ้ เอ็ม อาร์ อาจุน กับดุฟคาปิล่า คู่มือ สี่สิบเอ็ด ของโลก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และคู่ที่ ห้า ชายเดี่ยวมือ สาม บอสสลันแจ่มศรี มือ หนึ่งร้อยหกสิบ ของโลก แพ้คีดัมบี้ศรีการมือ ยี่สิบห้า ของโลก เก้า ยี่สิบเอ็ด ห้า ยี่สิบเอ็ด สรุปตารางคะแนนกลุ่ม C แมตช์แรก อินโดนีเซียกับอินเดียมีทีมละ หนึ่ง คะแนน ส่วนไทยกับอังกฤษยังไม่มีคะแนน